แกเอาเค้กนี้ไปให้กล้า แล้วบอกว่าแกเป็นคนทำเอง น้ำหยดลงหิน หินก็ต้องรู้ว่าชอบบ้างแหละ
มันใช้ไงวะ
I love you จีน่า
เฮ้ยพวกมึง ปีใหม่ไปเที่ยวไหนกันวะ
กูไปเชียงใหม่กับแฟนว่ะ
ส่วนกูอ่ะก็ไปกระบี่กับเพื่อนมัธยม แล้วมึงอ่ะ
กูก็คงอยู่ห้องกับแก้มอ่ะ คงไม่ได้กลับบ้านที่บ้านผู้สูงอายุเยอะ
ส่วนจีน่า มีทริปไปช้อปปิ้งที่ฮ่องกงกับขิงอะแต่พอดีเห็นช่วงนี้มีข่าวโรคระบาดอะทริปก็เลยล่มไปก่อนอะอดไปเลย
แล้วกล้าล่ะ ทำอะไรหรอ
เราคงกลับบ้านที่ภูเก็ตอะขิง พอดีว่าต้องไปช่วยที่บ้านดูรีสอร์ทอะ
เค้กของใครอะจีน่า
butter cake น่ะ ฉันซื้อมาแต่ว่าฉันเปลี่ยนใส่กล่องใหม่ให้แล้วนะ
แล้วซื้อมาทำไมเยอะแยะอะ
โอ๊ย ขิง ตามใครไม่ทันอยู่แบบเนี้ย แล้วเมื่อไหร่แกจะจีบกล้าติด แกเอาเค้กนี้ไปให้กล้า แล้วบอกว่าแกเป็นคนทำเอง น้ำหยดลงหิน หินก็ต้องรู้ว่าชอบบ้างแหละ
เราไม่กินของหวานอะ
ขิง งั้นเราขอชิมได้ไหมอืมอร่อยมากเลยขิง